โดย
อ่าก็สิได้หลายมื้ออยู่ดอกเนาะล่ะประหยัดใช้กันเด้ออือถือว่าเราหาเงินมาก็มันยากใช้เงินนี้ก็หน่อยให้มันมีคุณค่าเด้อเอออย่าไปใช้ฟุ่มเฟือยหลายเวลายามมี เวลาเราบ่มีแหละอวยหาไผบ่มีเดะ
บ่มี
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพบสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็เดินทางมาที่บ้านน้องน้ำคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีของฝากนิดๆหน่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มอบให้ทางน้องชายเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็มื้อนี้ก็สิลงมาค่ำๆแหน่พ่อแม่พี่น้องก็ใกล้ค่ำลงแลงแล้วล่ะเนาะ ประมาณอยู่สามสี่ห้าโมงแลงนี่แหละจักพ่อแม่พี่น้องก็สาวนวลก็บ่ฮู้เวลาเวลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็มื้อนี้ก็เอามาให้ทางเพิ่นและก็สิให้ทางเพิ่นไปตัดผมแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ใกล้เข้าโรงร่ำโรงเรียนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเราก็อยากให้อ่าเด็กน้อยหลายๆคนพ่อแม่พี่น้องอ่าถือว่าสิจนหรือรวยเนาะก็จั่งใดก็อย่าลืมการร่ำการเรียนเนาะอ่าการศึกษาการรู้ความอ่าความรู้นี่มาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเรื่องว่าเงินคำนี่เราค่อยหานำหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาความรู้มาก่อนแล้วก็ความฉลาดเนาะโดยจั่งใดก็ตั้งใจเรียนพ่อแม่พี่น้องก็ยามเพิ่นร่ำเพิ่นเรียนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาช่วยอุปกรณ์การร่ำการเรียนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ่าจั่งใดก็ไปอ่ารับชมหรือว่าไปรุ่นกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงที่อ่าบ้านน้องน้ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดซังเด้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ต้มน้ำต้มในต้มหม้อไว้ซังอันนี้ อ่ะจั่งใดก็ไปถามน้องน้ำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องมาเพิ่นข้ามหม้อหยังน้อนี่อ่ะโอเคอ่ะสบายดี
ดี
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
บ่ได้ไปทางใดบ่แม่ตู้
ไปหาดอกไม้หาดอกไม้มาเฮิกเติบ
หาหน่อไม้ อืมไปเบิดชามนี่
อยู่แต่บัดนี้
โอ้ไปกับน้องน้ำบ่
นี่อืมไปนำโดย
ไปหาทางใด
นี่แถวห้องขี่นี่
โอ้ไกลเติบบ่
อืมไกลเติบแน่ความห้วยความห้วยบง
โอ้
ไอ้
โดยไปเป็นคนหามาน้องน้ำ
อืม
อืมเป็นจั่งใดมานี่ผมน่ะสบายอยู่บ่สบายอยู่
อาหาไปแล้ว
โอ้ยพี่น้องคือชาวไทยได้ได้บัดนี้งามขึ้นได้ได้ไทยกว่าแต่เก่าอยู่ได้
อืม
ดีแล้วเขาก็ว่าสิเอาสั้นกว่าหั้นแต่ว่ามันแบบพอดีแล้วล่ะเพียงบ่าไหล่อืมมัดจุกสบายถ้าสิมกอีหลีบัดเจ้าสิจุกบ่ได้อืม
อืมพอดีงาม
แม่นแม่น จั่งใดล่ะอันนี้ผู้นี้ก็บ้าผมปกหูเนาะ
อืม
จั่งใดก็เจ้าไปกินี่ทางร้านเพิ่นว่าแนวใดล่ะบ่เห็นคนหรือว่าแนวใด
บ่ เห็นแต่เอื้อยอันนั้น
เห็นแต่ป้าวันบ่
ไผเห็นไผ
เอื้อย เอื้อย เอื้อยอะไร เอื้อย เอื้อยคิง
โอ้ลูกสาวเพิ่นบ่
โดย
อืมเพิ่นน่ะบ่อยู่เจ้าของตัดผมน่ะ
เพิ่นไปหาถ่ายคลิป
โอ้
พ่อเลา
มีแต่ร้านเพิ่นผู้เดียวบ่ล่ะเอออะจั่งใดอะเป็นมื้ออื่นหรือมื้อนั้นให้เจ้าไปแต่เช้าเด้อ
โดย
ไปร้านเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นจอนตัดผมให้เป็นนักเรียนต้องตัดผม
โดย
อืมเรียนห้องปะไดล่ะปีนี้
ห้อง ป. สอง
ห้องปสอง
โดย
อืมพ่อแม่พี่น้องทางน้องน้ำเด้ซะ
ป. สาม
ปสาม
โดย
ตั้งใจเรียนเด้อซุมเจ้าเด้อ
โดย
หรือว่าสิพากันหย่าบ่ต้องหย่าเพราะว่าซุมเจ้าออกมาก็จักสิเฮ็ดหยังมื้อใดว่างมื้อวันอาทิตย์วันเสาร์ก็หาแบบเอออาชีพฉุกเฉินแบบช่วยแม่ตู้ไปนี่ไปหั้นก็ได้
โดย
อ่าอ่ามื้อนี้ก็ซื้ออันชุดนี้น้อยจ้ะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอันน้อยต้องเปลี่ยนแหละเขินบ่พอดีบ่ที่ว่าจั่งใดสิเอาใหญ่กว่านี้ว่ายันลามจั่งใดล่ะเขินบ่น้อยเนาะ
น้อย
โอ้ยเปลี่ยนใหม่ล่ะเอ้ยบ่พอดีเลยอันนี้เนาะเอาลามกว่านี้เนาะ
ละ
โอเคโอเคอ่าพี่น้องเอ้ยน้อยใหญ่ก็ราคาเดียวโอ้ยบ่พอดีซ้ำอ่ะส่งลองเบิ่งส่งถ้าส่งบ่พอดีก็สิได้ไปเปลี่ยนคือกันหั้นแหละอืออย่าบอกว่าน้อยส่งก็เลยโอ้ยใหญ่เติบเด้นี่คนนี่ก็เนาะ <laughs> บ่แม่นน้อยเด้นี่หึถ้าเจ้าว่าบ่พอดีแล้วเปลี่ยนใหม่
พอดีเด้
หึ
บ่พอดี
บ่พอดีคับโพดบ่
อืม ขับโพด
โอ้คับบ่ล่ะ
ครับ
คับ
อยู่
นั่งบัด
<laughs> โอ้ยเนาะ
นั่งมันปุยรถได้
มันเป็นเบอร์หยังเด้อันนี้เนาะ
น้อยแล้ว
อยากส่ำกันแต่ว่าผู้นี้อยากใหญ่กว่า
อืมมันผู้นี้ใหญ่กว่าผู้นั้นเนาะ
อืมแม่นๆ
บัดนั่งมันมันสิปุยรถน่ะ
อืมโดละโละแก้ซะเปลี่ยนใหม่มื้ออื่นจั่งเอาซะโอ้ยเนาะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ถูกซ้ำอันเสื้อก็บ่พอดีเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ล่ะมีเสื้อสำรองอยู่บ่ลงมื้ออื่นมีอยู่บ่
บ่
บ่มีเลย
โดย
อืมมันไปไสล่ะมันขาดคือมันลำ
ขาด
ขาด
โดย
อืม ทางน้องน้ำเด้ซะ
อืม บ่ สิ้นบ่มี
เอ้า สิ้นบ่มี
เลยเสื้อมีอยู่เอื้อย
อ้าว สิ้นหายไปไส
สิ้นบ่มีเกาะใส่
สิ้นบ่มีแนวขอก้อนะ
มันขอ
เลย
อ้าว ขอมันหายไปไสแล้วบัดนี้
มันขาด
ขาดแล้วบ่เห็นเลย
เลย
โอ้ยเนาะ
ขาดตอนไปนะ
ช่างหลุดช่างขาดแท้น่ะ บ่ได้เห็นมันขาดมันหลุดบ่ อืม สิ้นเท่าไรก่อนเอื้อยซื้อมาให้ปีกายนี่แม่นสองชุดบ่
สองชุดนะ
อืม สองชุดแล้วเขามาให้อีกหั้นเด้ บ่ได้เหลือจักผืนเลย
อืม บ่เห็นเขาเกาะ
อืม
มันน้อย
ก็ก็หายเบิด
คืน
โอ้ ต้ม ต้มหม้อหน่อไม้อะน่ะมันสิจืดอยู่บ่หน่อไม้ ฮะ คือบ่เห็น ไผก็แลบๆๆๆ โอ้ยเนาะ
มันชุ่มมันยังบ่นั่นมันยังบ่เป็นเฮือนเนี่ยของหากระดัง
อืม ไม้มันชุ่ม
ดินชุ่ม
อื
นี่ฝนตกอีกมันนี่ชุ่ม
ม โดยโดย
มกน้ำนี่ก็ได้กินแล้ว
อืม อ้าย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เนาะล่ะ พอดีเรียนซ้ำมื้ออื่นเนาะ อัน คือว่าแหละถ้าว่ามาก็สิบ่ทันแต่เว็นก็ เพราะว่า อั่น ซุมเจ้าหั้นก็มาหว่างนี้เนาะ ถ้ามาก็สิพ้อเจ้าก็หาเจ้าอีกนี่บ่เห็นเจ้าอีก
พุ่นแหละเฮือนในฉี่พุ่นแหละ
<laughs> บ่จักจุดไปเดะ
อืม
บ่เห็นน่ะว้ายกลับคืนแหละเอื้อยก็ดาย เอาว่าเห็นน่ะเออแม่นอยู่ถาม
เออนี่มาเหิงเติบอยู่แต่ฝนมันตกพุ่นแหละ
แต่จักสี่โมงบ่บ่
อืม
โอ้ สี่โมง
มาในหนึ่งก็มามาเหิงเติบ
มาแต่สามโมง
สามโมง
มาเหิงเติบแล้วก็แม่นอัน
อืม
ฝนโยนลงก็อ้ารถ
สามโมงก็สิบ่ทันคือเก่า
บ่ทัน
อืม ถ้าว่ามันใส่บ่พอดีก็กลับไปเปลี่ยนก็บ่ได้ เพราะว่าตลาดปิดสี่โมงเดะ
อืมปิดนะ
สิบสองโมงบ่ายสองเขาเริ่มเก็บแล้วเครื่อง ตลาดใหญ่เนาะ
อืมเริ่ม
โอ้ย จั่งใดก็เป็นมือใหม่พู้นแหล้วเนาะล่ะเนาะ เอาใหญ่โลดเนาะ
โอ้ยอืม
บ่พอดีก็ยุ่มไว้เนาะ <laughs> โอ้ย สามแปดเนาะน้องน้ำเนาะ
เลย
สามแปดสามเก้า
เลย
มันมีเบอร์อยู่บ่
มี
โอ้ ส่งเก่ามีสามแปดสามเก้า แต่พอดีเนาะ
เลย
อืม ซั้นก็เอาสามสิบซะเผื่อไว้
เลย
อืม ย้านมันบ่พอดี แต่เอวก็พอดีอยู่เดะกี้นี้เนาะล่ะ
พอดีอยู่เองมันหักขา
แต่ว่าเป้ามันบ่พอดี
กับอัน
เป้ากับขาลีบ
น้ำ
อืม อันส่วนสวยมันสวยแบบนี้อยู่แล้วทรงอันนี้น่ะ มันบ่ได้เบลอใด ขาลีบอยู่แล้ว อืม เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เนาะ มื้ออื่นซ้ำเรียนก็ได้ อ่า สมุดการร่ำการเรียนนี่เจ้าแบ่งน้องเด้อล่ะเด้อ
โดย
อ่า มันมีสิบหัวแล้วว่ะหรือว่าสิบสอง
สิบ
สิบหัวเนาะอืม
โดย
เขาบ่ใส่ฮอดสิบสองเนาะ ปกติมันก็สิบสอง สิบสองหัวโลหนึ่งต่อหกสิบห้าพัน
โดย
อืม แบ่งให้น้องเรียนครึ่งหนึ่ง ธงไทยก็ยังเบิดบ่
อืม ธงเราสิบแตก
โอ้ยไปแต่หึง
ธงนะ ไปแต่เหิงเลย
โอ้ย
โอ้ย
หึงไปเลย
เอาไปซังสะพายไปบัดนี้
บ่จัก
บ่จัก
ถุงพายไม่ตู้ได้ถุงพายดำไม่ตู้นะ
อืม สปริงแตกบ่
อันสิบก็ออก
ชิปออก
โดย
อืม ผู้นี้ก็บ่มี
บ่
อ่า มันต้องได้ถือหัวปึ้มไปเบิ่งเบิ่งเด้ซะเนาะ โอ
เฮ้ย้
ยเนาะ ถุงพายก็บ่มี ถุงพายนี่ก็บ่แม่นราคาถูกๆเดะล่ะเอ้ย เป็นอัน
ถึงดีนะ
ของนักเรียนน่ะ
โดย
ตกอยู่สองแสนกว่าพู้นแหละจั่งสิได้พายเดี๋ยวนี้หั้น ต่อถุงหนึ่ง แต่แบบของแม่หญิงก็เออก็มีอยู่แบบพลาสติกพายธรรมดานั่นล่ะ
โดย
ก็ประมาณซาวสามสิบหรือห้าสิบ
โดย
แบบอันนั้นหั้นนะ เจ้ามักอยู่บ่แบบสบายแบบเอาใส่บ่าไหล่เลยน่ะ จักอยู่บ่ เอ้ามันมีสองหูแหละเราใส่บ่าไหล่เราโลดเด้ เห็นอยู่บ่แหละ บ่เห็น อืม บ่เคยเห็นซะน้องน้ำเนาะ เป็นจั่งใดประตอกประตูปิดได้อยู่บ่
ได้อยู่
ดู
อย่าว่ามันตึงมันสิเป็นไหมอีก
ได้อยู่ทางเชิงบ่
เออ ทั้งลุ่มทั้งเทิงหั้นแหละ
ทางลุงเชิงสบายอยู่บ่าย
อืม ถ้าเพิ่นเฮ็ดให้นี่สำบายอยู่เนาะ
โดย
โดย
อืม โดยโดย อ้ายสิเอาเงินให้บักหล้าเด้อไปตัดผมเด้อล่ะเด้อ เออ เอาไว้ตัดผมเจ้าเด้อมื้ออื่นเด้อ อ่า นี่ก็เด้อ อ่ะ อันนี้สิฝากมานำตู้สาวพันเด้อ คนละซาวกับเอื้อยเด้อ ไว้ไปโรงเรียนเด้อ เออ เอาแม่ตู้เอาถือไว้เด้อ
โดย
อันนี้สิให้น้องน้ำ น้องน้ำคือสิเก็บได้แต่ละเงินนี่ อ่ะ คนละซาวกับน้อง
ขอบใจ
อืม ก็เงินนั่นล่ะพี่น้องก็ให้ทางน้องเพิ่นเนาะ ก็ได้ไปโรงร่ำโรงเรียน จั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเด้อล่ะเด้อ
โดย ขอบคุณขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
เออพ่อใหญ่ใจดี
เพิ่นช่วย
แล้วเอาเงินช่วยส่งช่วยเพก
ส่งข้าวเรียน ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้มี
ให้ให้ร่ำให้รวยหาเงินหาคำ โชคให้มาได้ให้
ขอให้เพิ่นได้ ตัวใดขอให้กลับไปเป็นร้อยพันเท่า
ได้
เพิ่นขอ
อยู่ดีมีแฮง
สิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้เด้อสาธุ
โอ้คน
โดย
ไปเท่ามาเท่าหาเงินหาคำให้ร่ำให้รวยนี่แหละ
โดย โดย จั่งใดก็เก็บไว้เนาะพอได้ให้ลูกให้หลานไปโรงร่ำโรงเรียน
อืม
อ่าก็สิได้หลายมื้ออยู่ดอกเนาะล่ะประหยัดใช้กันเด้อ อือถือว่าเราหาเงินมาก็มันยาก ใช้เงินนี้ก็หน่อยให้มันมีคุณค่าเด้อ
โดย
เอออย่าไปใช้ฟุ่มเฟือยหลายเวลายามมี เวลาเราบ่มีแหละอวยหาไผบ่มีเดะ
บ่มีแล้ว
เออ
ยามบ่เจ็บบ่เป็นนะ
นอกจากเราหา แม่น อีกอย่างก็ยามเจ็บยามเป็นคือเอื้อยเจ้ามื้อนั้นแหละ อืม ขึ้นไปฮอดพู้นไกลมหาไกล
บ่ได้ว่าแต่เอื้อยเด้เนาะแต่มีตู้เป็นมันหันก็ยังจุงป้าถิ่นป้าแพ
อืม
อยู่บ่ได้
อันตรายเลยแม่ตู้เอ้ยลูกเต้าบ่อยู่บัดนี้นะลูกหลานส่ำนี้แหละสิรักเบิ่งรักษาแนวใด
อืม โดย
อีกอย่างก็เงินคำเราก็บ่ได้เฮ็ดตนเฮ็ดโตแม่นบ่
บ่ได้มี
อืม ยามเจ็บยามเป็นบัดเราบ่มีเงินบัดสิอวยหาไปกะทันหันหมู่บัด
อาหาร
จักแนวใดได้มันก็อยากลังเลได้แม่นบ่
โดย
อืมแม่นแม่น
ทำไมแล้ว
มันก็อยากยากบ่คือเรามี
คือเฮามีน้ำถุง
แม่นแม่นมันบ่คือเรามีนำถุงเราเรามีในถุงแล้วก็สำบาย
ไป ไปมีร่างกายทำตาเพิ่นมากะให้ลูกเมื่อที่มาก็มาเอาไปอัดฉาบรถเอาไปชุกชลาไปชุกชลาแล้วก็
อืม ก็ยังไคว่าเป็นส่ำนั้น
ไปชุกชลาก็ลูกมีบ่เงินมีนำเลย
อืม
แล้วก็เงินชะตาแล้วออกบ่สิบพันออกแบบ
อืม
ใบสำมะโนบ่ได้เอาไปนะมื้อนั้นน่ะ
โอ้ใครอยู่สุขศาลาเรานี่ฉุกเฉินเพิ่นก็เอาราคาบ่แพงปานใดเนาะ
อืม อืม สิบพัน
แม่นแม่นไกลกว่าเข้าเมืองเข้านาเป็นโรคเป็นภัยแบบหนักแหละ
อืมเข้าเมืองเข้านาเฮ็ดเต็ก
อืมยาก
ยากเติบนะ
แม่น
มาบอกลูกบอกหลานย่าเด้อย่าหึมหลายเด้กระต้มขนมนั่นน่ะ
อืม
บอกเพิ่นน่ะ
ไปกินสามพันสองพันเนาะล่ะไปตัดผมเด้อมาบัดหน้าให้เห็นเรียบร้อยเด้อ
โดย
เออตัดให้มันงามให้มันมาตรฐานเป็นนักเรียนแต่เทื่อครูนั่นเลยครูเพิ่นบอกสิไปตัดผมผมยาวแบบนี้น่ะ
โดย
ตัดเอาทรงเก่าก็ได้ เป็นอันน่ะผมหน้าผากอันทรงเปิดเอาทรงนักเรียนเนาะ
ตายนี่ก็จน ตัด โดย
อืมมันก็สิงามเกลี้ยงขึ้นกว่าเก่าแน่แม่ก็โทรมาลิ้นมาหัวอยู่บ่ล่ะบ่โทรมาเลย
โทรกับโทรมาเมื่อวานนี้
อืมโทรมาลิ้นอยู่
โดย
อืมถามอยู่ซะเนาะ
โดย
แต่ว่าสะม้อยจ้อย <laughs> เป็นห่วงลูกอยู่ซะอืม
ถามแม่นี่แหละ ถามแม่นี่แหละถามแม่กับลูกนะ
อยู่จั่งใดกินจั่งใดบ่หรือว่าแนวใดถามอยู่บ่แบบนี้ถามอยู่บ่ว่ากินกับหยังอยู่แบบใด
แต่แม่เป็น ถามอยู่
อืม
กินข้าวกับหยังแม่เอ้ยโอ้ยข้าวกับแจ่วอีกแล้ว
ใกล้ถนนหนทางพี่น้อง
แจ่วกับเกลือไปแล้วว่ามันบ่มีว่าไปได้ว่าไปก็กลัวไปบ่ได้ชื่อก็บ่มีเงิน
โพดโพ <laughs> ทางขี้ร้ายก็บ่ย้าน วิ่งอย่างแรง
แต่แล้วว่าเฮากินข้าวกับนั่นกับนี่หัก อันนี้มันไกลเลยภาคเมืองก็สิบ่ฮอด
อิหยังน่ะสิพากหยังมา
เอา ผักของกูคนกินนะ ผัก
อืม
เป็นรุ่นเป็นบายแล้วมัน ให้สิถือเจ้ากู
เอ้ารถโดยสารเด้ โดยสารเขาเอา
รถโดยสาร รถโดยสารก็ยันว่า มันแบบว่าคือตู้เว้านี่นะมันอยู่ไกลเด้เพิ่นสิจ้างรถมาจากพุ่นอีก
อืม โอ้
มันก็ยากเติบฉันบ่ได้มาหารถบ้านเขาก็ยากบ่ได้มี
อืม ถ้าว่าเรา อั่น ผากนำรถทัวร์นี่ก็ต้องเสียค่าจะ ผากเขาเดะ
เสียแล้ว
อืม เสียค่าผากค่าหยัง
ก็ นั่นอยู่ดอกหักยายแล้วแม่อดเอาว่ะ
โอ
เออ้ยากยากแล้วกูก็ บ่ได้ว่าอันหวังสินำจูดอกว่ามีกูก็หาบ่มีกูก็ยาว่ะ
อืม ไคอยู่เพิ่นยังอันนั้นอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าอยู่ใกล้ก็คือสิมาอยู่คือว่าแหละ เพิ่นอยู่ไกล
มาอยู่ใกล้ประทัดนี่คือว่า มันจะเฮ็ดจังหานี่มา
โอ้
สิบพันชาวพันน่ะ
โดย โดย
ค่าค่ารถ มันอยู่พุ่นแบบ คือว่าขาขึ้นไปค่ะ ถามคน สองคนไอ้นอกอันนี้เจ็ดเจ็ด
อืม
มีแต่มีตู้
มันหนักโพดเนาะ
เจ็ดเจ็ด
เสียค่ารถสามสี่แสนหนักเติบ
น่ะ อาคาลงมาอีก ผู้นี้สองแสน
คือว่าแหล้วมันไกลเติบเดะนี่
ไกลแล้ว
อืม
คือเบิ่งแต่บ้านเฮาไปหาชวันพุ่นบ่อนเขาอยู่นะ
โอ้ เออๆ
มันแบบว่ามันอยู่ตามห้องภูเด้
ถ้าบ่ไกลนี่มันก็สิได้มาแบบบ่แพงปานใด มาง่ายไปง่าย
โดย ง่ายมาง่ายคือว่า
นี่ถือว่าไกลเพิ่นก็เว้าราคาสูง
โดย
อืม จำเป็นก็ต้องจ้างเนาะ
โดย
โดย โดย อ่ะ ก็บ่มีหยังหลาย ส่ำมื้อนี้ก็ เอาเงินเอาหยังไว้ให้บักหล้าไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะ กับเอื้อย แล้วก็เสื้อส้งนี่ก็คือสิบ่ได้ เอาเป็นมื้อใหม่เด้อล่ะเด้อ ซั้นก็เป็นมื้ออื่นเด้อ เปลี่ยนมาให้เนาะ
อืม
โดย โดย อ่ะ จั่งใดก็กลับก่อน อ่ะ สบายดี
ดี
โดย ส่ำงบประมาณหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางเราก็อยากช่วยทางเพิ่นก็เต็มที่อยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็ทางเพิ่นก็สิ อ่า ทุกข์ที่สุดก็คือข้าวน้ำพ่อแม่พี่น้อง ข้าวที่ อ่า สามารถกินเลี้ยงชีวิตเราแต่ละมื้อแต่ละวันแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็มื้อนี้ก็ซื้อชุดนักเรียนมาให้น้องน้ำก็โอ้ยพ่อแม่พี่น้องบ่พอดีซ้ำเนาะ ก็เห็นโตเพิ่นก็น้อยๆพ่อแม่พี่น้องมาซบแล้วบัดบ่ถูกบ่พอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวนวลก็ต้องเอาไปเปลี่ยนที่ร้านเพิ่นอีกรอบหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ราคาก็ชุดละแสนกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แสนกว่ากีบเนาะ ว้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชุดนักเรียนก็อาจสิเป็นน้อยใหญ่ราคาเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไล่ราคาเดียวเลย อ่า โดยจั่งใดก็ได้ไปเปลี่ยนให้เพิ่นใหม่พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย อ่า สำหรับคลิปนี้ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยไปพบไปพ้อสาวนวลคลิปหน้าเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี